สวัสดีเจ้าท่านผู้ชมเจ้า ตอนนี้ saojee อยู่ที่ตำบลบ้านปินเจ้า มาที่ธนาคารศูนย์รวมน้ำใจธนาคารหมู่บ้านของครูมุกดา มาแอวบ้านปินเจ้า ถนนนี่โล่งโล่งดูบรรยากาศเจ้า ยินเสียงน้ำไหลเลย อากาศค่อนข้างดี นี่น้ำห้องเมืองห้องห้องอย่างเป็นห้องน้อยหน้าบ้านครูมุกดา แหมนึกถึงสมัยเป็นละอ่อนเนาะ จีนี่เอาแสะมาซ่อน ปีหม้อเนาะได้ป่าน้อยแต่ว่าสมัยนี้มีหรือเปล่าเขาไม่แน่ใจเหมือนกัน บรรยากาศท้องทุ่งตรงนี้ก็เป็นตรง เจอลงไปหน่อยแล้ว เนี่ยหม้อแต่ว่าเนี่ย นี่คือความต้องการของเขา อยากจะเห็นแบบ สีเขียวของธรรมชาติของต้นไม้เห็นภูเขาเห็นดอย เห็นน้ำไหล ถ้าบรรยากาศบ้านเฮาเป็นอย่างนี้ตลอดแล้งตลอดปีนี้โอ้ยจะน่าอยู่กว่านี้เนาะ มันจะบ่น่าอยู่ก็คือช่วง หน้าแล้ง เพราะว่าภาคเหนือเฮานี่ ถึงแม้ว่าระบบชลประทานไปถึงแต่น้ำมันก็มีบ่เพียงพอเจ้า นี่นาเขา นี่น่าจะเป็นนาหวานเนาะ ฝนได้ฝนมากะน้ำเต็มไหน้ำเหมือนกัน โชคดีนะตอนนี้นะ คือมีภูเขาอยู่ตรงหน้าเนาะ นะคะน้ำจะไหลไปไหนฝนตกมาเนาะ ดังนั้นถ้าเราช่วยกันรักษาความชุ่มชื้นแบบนี้นะ โดยการที่แบบเข้าไปทำลายทรัพยากรธรรมชาติที่มันมีของมันเป็นปกติอะ อย่างเช่น บ่เข้าไปตัดไม้ บ่เข้าไปเผาพื้นที่ป่าโดยเฉพาะในช่วงหน้าแล้งที่อาจจะมีการลักลอบเผากันอยู่เพราะว่าถึงวันนี้เขาก็ทำมาหากิน มันก็ต้องอาศัยธรรมชาติอาศัยน้ำที่มาจากฟ้า พอฝนตกลงมา โดยเฉพาะบนดอยนะซึ่งมีความชุ่มชื้นมากกว่าพื้นราบที่ทั่วไป ต้นไม้หากไม้ก็จะซึมซับน้ำไว้นะเจ้าถึงเวลามันก็จะมีมีการรักษาความชุ่มชื้นเนาะ แล้วก็มันก็จะไหลลงมาตามธรรมชาติของมันนี่นะ น่าอยู่น่าอยู่ อิจฉาบ้านเปิ้นที่อยู่ใกล้ดอยจริงบ้าน saojee ก็อยู่ใกล้ดอยแต่ว่าใกล้บ่นักอย่างอี้นะ เอาละเจ้านี่คือภาพบรรยากาศทั่วไปเนาะที่ฉายให้เห็นว่าเออบรรยากาศดีดีออกมาตั้งนอกๆจะอี้นะ ช่วงนี้โควิดเนาะไปไหนก็ลำบาก ไปที่ไหนก็ใส่หน้ากากบางเทื่อบ่หันกัน ฮู้จักกันพ้องบ่ฮู้จักกันหลายอะพอแก่นตาบางเทื่อนี่ก็บ่ฮู้ไผเป็นไผก็บ่กล้าตักน่ะเนาะ อยากจะให้สถานการณ์แบบนี้นี่มัน มันคลี่คลายไปโดยเร็วอีนะ เราจะได้มีวิถีชีวิตเหมือนเดิมนะอยากจะแอลก็แอล อยากจะทำนั่นทำนี่ มันก็ได้ไปอีนะ เนี่ยค่ะ ในถนนนะสองข้างทาง เส้นทางนี้ใครจะไป ตั้งหนองลมตั้งเจียงม่วนตั้งบ้านถ้ำเนาะเปิ่นก็ไปเส้นทางนี้กัน ข้ามทาง ในตีทำการของอัน ครูมุกดาเจ้า ประเดี๋ยวนี้กลายเป็นจุด ประสานงานของสมาคมเครือข่ายสร้างบ้านแปลงเมืองแล้วนะ บางเตือก็จัดเวทีกันตัดเนี่ย บางเตือก็ไปจัดในเมืองอีเนาะถ้าสมมติว่าคนหลายอีนะ เปิ่นอาจจะลำบากในการเข้ามายังตีแห่งนี้เพราะว่าค่อนข้างจะไกลจากตัวเมืองเหมือนกัน คิดเป็น ระยะ ทางกับปุณกะ เป็นสาวกว่าโลเนาะ หรือ หรืออาจจะสามสิบ saojee ไม่แน่ใจ แต่น่าอยู่เจ้าบ้านครูนะพอเด้อ ก้าไม่ใหญ่อ่ะ ดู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 แต่เพศนี่นี่มานี่กำละ ร่มรื่นมีแต่ต้นไม้เลย มีที่พักเลย ที่พักแบบพักผ่อนสำหรับผู้ที่มารวมในเวทีเพราะว่าที่นี่เป็นเหมือนจุดศูนย์กลางเนาะเปิ้งเปิ้นห้องว่าศูนย์รวมน้ำใจนะ มีจุดพักผ่อนมีจุดจัดกิจกรรมเป็นแคมป์เป็นฐาน ครูนี่เป็นบุคคล เป็นจิตอาสา ทั้งครอบครัวเลยนะ ตึงป่อบ้านตึงน้องเดี๋ยวน้องไทยเฮียนจบมาก็คงจะมาป่น เนาะมาป่นกิจกรรมที่จะต้องสืบสานงาน ต่างๆนี่นะจ๊ะ น่าอยู่เนาะ จะเหมือนกับว่ามาปามาทัวร์บ้านครูนะนี่นะ ครูมุกดาอินตะสารเจ้าผู้ขับเคลื่อนงานภาคประชาสังคม เป็นหญิงเก่งหญิงแกร่งคนหนึ่งของจังหวัดพะเยาเจ้า ตรง หน้าเขาเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูนะเจ้าอาคารเขียวๆ สีเขียวอ่อนตอนนี้กลายเป็นศูนย์ประสานงานของเครือข่ายสร้างบ้านแปลงเมืองเขาแล้วนะ ตอนนี้มีรถจอดอยู่ หลายกันเนาะ ทีมงานเครือข่ายเขาก็มาจัดประชุมกันเจ้า นี่อาคารเขียวๆหลังนี้แหละ เป็นศูนย์ประสานงาน ค่ะ ถ้าเกิดว่าภาคีเครือข่ายเขา ได้มีโอกาสมาเนาะมาร่วมกิจกรรมกะเชิญได้เลยนะเจ้าเครือข่ายภาคประชาสังคม เดินข้ามอาคารนี้มาหน่อยหนึ่ง ขออนุญาตลัด <laughs> สวัสดีครับ ทำอะไรอยู่ ทำงาน ประชุมเนาะ เจ้าด้านข้างนี้อ่ะ โอ้เสียงอวนๆเสียงดังมาก <laughs> เจ้าหน้าที่กำลังจัดประชุมกันเจ้า นี่ก็คือ สำนักงาน กองทุนรวมน้ำใจเจ้า อาคารสำนักงาน นี่ด้านข้างเนาะ มาติดด้านหน้า ปลาเดินแอลดอก นี่ด้านหน้าอยู่ตรงนี้จ้า มีรถน้องน้ำจอดอยู่ จ้ะ อ่ะ อาคารศูนย์รวมน้ำใจธนาคารหมู่บ้าน เจ้า ก็มาปาทัวร์มาตะอี้เนาะ เดี๋ยวถ้าไปที่ไหนมาก็จะ เอาบรรยากาศมาให้ ผู้ชมได้รับชมกันแบบเพลินๆในช่อง saojee เจ้าจะได้ก็กดติดตาม Subscribe ให้หน่อยจ้าขอบคุณเจ้า